สวัสดีครับผม ครับผม พามาดูรังนกครับผม มองเห็นไหมครับผม มองเห็นไหมครับ เยอะนะครับผมมีอยู่ เยอะครับผม มันเป็นคลองครับผมขับรถผ่านมาผม เจอ ครับเนี่ยอยู่ต้นไม้ต้นหนึ่งครับผม ตอนแรกก็ เห็น เจียวจ้าวกัน สนั่นอยู่ ดูท่าน่าจะกลัวผม ไปกันแล้ว คงเหลือแต่ลูก ครับมองเห็นไหมครับ มองเห็นไหมครับ ครับเสียงจาก โรงโม่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เยอะครับผม ครับผม แล้วคลองนี่ก็ รกมากครับผม ผมก็ฝ่าเข้ามา เดินฝ่า เลียบ คลองเข้ามานะครับก็ประมาณนี้ครับผม ผมก็ขับรถผ่านทางนู้นแล้วครับผม มองมา เห็นแต่ น้องนกเขาเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าอยู่ นึกว่าอะไร เดี๋ยวขอ ซุ่มดูเขาอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยว เขาก็คงมา มองเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาซุ่มดู ว่าน้องๆเขาจะมาไหม แอบไปเลยผม นั่งเลย นั่งในป่า ซุ่มดูน้องนกเขาสักหน่อย วันนี้ พอดีสมัยนี้ไม่มีไฟไหม้ป่าเหมือนสมัยก่อน ถ้าเป็นไฟไหม้ป่าเหมือนสมัยก่อน เขาก็คงจะโดนไฟ ไหม้โอ้ติดไฟดีจังนะนี่ รังเนี่ย โดนสะเก็ดไฟหน่อยเดียวนี่ ลุกพึบๆขึ้นเลยเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนี่ ครับเยอะครับผม รังยาวๆ จะเป็นรังวางไข่ครับ แล้วรัง นั่นไงครับเป็นรัง ตัวผู้ก็จะ นี่เลยครับ มาดูน้องเขาตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเขาก็ออกมา นี่ครับเขาเข้าไปรังนี้ มอง นี่ไงครับมองเห็นไหมครับมองเห็นไหมครับนี่ไงนี่ไงออกมาแล้ว มองเห็นแล้ว ครับผม เขามารังนี้เหรอ มือก็สั่นน้องเอ้ย มือไม่นิ่ง เขาก็มาอีก นะ สงสัยเขาจะกลัวผม นั่นไงครับแอบแอบแอบน้องเขาแอบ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  แอบครับแอบ มีแอบนี่ ไปแล้ว เนี่ย ครับ ครับ ประมาณนี้ครับผม เห็น มองเห็นไหมครับ ก็จะซุ่มดูน้องนกเขาสักหน่อย เขามา เขาก็มาครับ แต่ต้องรอหน่อย รอสัก ครู่สักครู่ โอ้ถ้าเรามีขากล้องมาตั้งดีๆเนาะ ตั้งไว้ตั้งทิ้งไว้เลย ไลฟ์สด ตั้งทิ้งไว้เนี่ย ก็คงจะดี แต่ก็เป็นรำคาญเสียงไอ้ อารมณ์โม่เขาเนี่ยกิ้งก้างกิ้งก้างอยู่เนี่ย เสียง โรงงานเขาทำงาน หาที่ สงบยากครับผม วัน เช้าวันอาทิตย์ วันนี้ วันอาทิตย์ยังทำงานอยู่ทำงาน ไม่ปิดครับผมไม่ปิด ครับผม น้องเขาไปไหนหมด เขาทิ้งบ้านทิ้งช่องเลย เจอเรามานั่งเฝ้าอย่างเงี้ย เจอเรามานั่งซุ่มอยู่อย่างเงี้ย หาย ไปไหนกันหมด ทิ้งบ้านทิ้งช่องกันไปไหนกันหมด บางคนก็เห็นว่าสวยงามก็ไปเอา ไป ประดับร้านประดับอะไร ประดับบ้านก็มีบางคนคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง แต่ผมว่า กว่าเขาจะทำได้เนาะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเด้หาเอาหญ้าไปทำ เขาใช้หญ้าครับ น้องนกเขาไปหาเอาหญ้ามา ฉีกเอาหญ้า เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นก็มาสาน มัดสาน รวมกัน ถักไปถักมา โอ้มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม ผมดูแล้วนู่นน่ะ นั่นไงมา แวบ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 มาแล้ว ใช่เรื่องง่ายครับผม ชีวิตของเขาก็ดำเนินการ เขาอยู่เป็นหมู่เป็นคณะ อยู่เป็นฝูง ไหนล่ะ ก็นั่งดูอยู่ นู่นเขาไป จับอยู่ด้านนอก เอ๊หมอนี่มาทำอะไรวะมันก็คงจะแปลกใจเหมือนกันแหละ ดูแล้ว เปิดตำรา ศึกษาละวิชาขึ้นใหม่ เรื่องนิยาย โดนทิ้งได้ไงออกจะรอเรา หมดวัยหนุ่ม ผมก็รีบมันรีบยาว มวนไปกับผู้สาวอยู่ในพลับในบาร์ ศึกษาละวิชาขึ้นใหม่ ตูนเอ็นตีนนี่มัน ศึกษาวิชาขึ้นใหม่ ครับมองเห็นไหมครับผมมองเห็นไหมครับ แล้วผมต้องหาที่แอบถ่าย แล้ววันหน้าเดี๋ยววันหน้าจะมาถ่ายให้พี่ให้น้องดูอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับเขาน้องเขา บินแวบๆมาเขาอยากจะมารังของเขา เราก็มานั่ง เฝ้าฟังนั่งจ้องเขาอยู่ เงียบไม่มาเลย รอแล้วรอ ยังไงเธอก็ไม่มา